จัวมากับนีและหุม พากันมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบ บนหลังสะพายถุงหนังที่ว่างเปล่าสำหรับใส่น้ำ ทั้งสามคนเดินไปคุยไป พลางหัวเราะราวกับว่าถุงหนังที่สะพายอยู่บนหลังบรรจุความสุขเต็มปลี ไซเออเปากับปัดและซูเหวินเริ่มคนเนยที่อยู่บนเตา มันเป็นงานที่ซูเหวินเริ่มมีความชำนาญเพิ่มขึ้นแล้ว เธอรู้สึกมั่นอกมั่นใจเรื่องการทำเนย จัวมาตั้งใจจะเอาเครื่องประดับที่มีค่าของเธอแลกกับม้าของเกอลา ซูเหวินไม่มีอะไรจะแลกด้วย เธอคิดว่าจะมอบหนังสือบทประพันธ์ของเหลียงซือชิวให้ ในระยะหลังก่อนจะกินอาหารเย็น พวกเด็กๆจะมาขอให้เธออ่านเนื้อหาของหนังสือให้ฟัง จากนั้นก็ให้จัวมาแปลเป็นภาษาทิเบตอีกที ถึงแม้จัวมาจะไม่เข้าใจกับปรัชญาของเหลียงซือชิวมากนัก ทำให้ติดขัดเรื่องการแปลบ้าง แต่มันก็ทำให้จัวมาได้ฝึกปรือภาษาจีน เธอกับพวกเด็กๆได้เรียนรู้อะไรต่อมีอะไรใหม่ๆทุกวัน ทันใดนั้น ซูเหวินเหลือบไปเห็นปัด ยืนนิ่งจังงัง ราวกับต้องมนต์สะกดอยู่ตรงหน้าประตูกระโจม เธอจ้องมองอะไรบางอย่างที่อยู่ไกลออกไป แม้ไซเออเปาจะส่งเสียงเรียกเธอให้มาช่วยคนเนยบนเตา ปัดกลับไม่ขยับเขยื้อน ที่แปลกยิ่งไปกว่านั้นคือ เธอเดินวนรอบกระโจมที่พักถึงสองครั้งสองครา แม้ผู้เป็นแม่จะไม่นึกแปลกใจกับปฏิกิริยาของลูกสาว แต่ซูเหวินกลับรู้สึกสงสัย เธอเดินไปที่ประตูกระโจม เห็นนีกับหุมวิ่งมาแต่ไกล แต่ไม่เห็นแม้เงาของจัวมา พอเด็กๆวิ่งมาถึงกระโจมที่พัก ก็ร้องไห้โฮ ไซเออเปาหน้าซีดเผือด เมื่อได้ฟังเรื่องที่ลูกๆบอกเธอ แล้วเธอก็วิ่งออกไปนอกกระโจม โบกไม้โบกมือ ปากก็พร่ำตะโกนเรียกชื่อเกอลาเกอเออและโอม ที่อยู่ไกลออกไปทางด้านนอกให้กลับมา ซูเหวินเฝ้าคอยด้วยความกระวนกระวาย อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจัวมา สิ่งที่เธอเข้าใจมีเพียงคำว่า จัวมาที่เด็กๆพูดซ้ำๆกันหลายครั้ง เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง พวกผู้ชายถึงได้กลับเข้ามา และได้ฟังเด็กๆเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ซูเหวินพยายามทำท่าทางเพื่อให้พวกเขาอธิบายให้เธอฟังด้วย เกอเออเข้าใจท่าทางของเธอ เขาคว้าแผ่นกระดานซึ่งปกติใช้สำหรับตัดขนแกะ แล้วก็โรยแป้งบาเล่ลงบนแผ่นกระดานนั้น เขาใช้นิ้ววาดภาพลงบนแป้งบาเล่ แม้จะเป็นภาพที่วาดหยาบๆ แต่ก็สื่อความหมายได้ชัดเจน มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งขี่ม้ามา เอากระสอบครอบศีรษะจัวมาแล้วพาเธอไป พอหายตกใจ ซูเหวินก็ถามนีว่า เห็นอะไรอีกบ้างไหม นีถลกแขนเสื้อให้ดู มีรอยขีดข่วนที่หัวไหล่ด้านขวาของเธอ ส่วนหุมเอามือซูเหวินคลำศีรษะเขาที่ปูด เธอเดาว่าเด็กๆคงต่อสู้กับพวกคนที่มาลักตัวจัวมาไปจนต้องเจ็บตัว ซูเหวินไม่อาจรู้ได้ว่าใครลักตัวจัวมาไปเพื่ออะไร ไม่น่ามีเหตุผลอื่นใด นอกจากว่าพวกนั้นเป็นศัตรูของจัวมา หรือเป็นทหารชาวจีน หลังจากนั้นทั้งวัน ซูเหวินใช้ภาษามือ รูปภาพ และข้าวของต่างๆนานา กับนีและหุม เพื่อให้เด็กทั้งสองให้รายละเอียดกับเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับจัวมา เหตุการณ์เกิดขึ้นทำนองว่า ขณะที่จัวมากับเด็กๆ กำลังเดินกลับกระโจมที่พัก หลังจากเอาน้ำใส่ถุงหนังแล้ว มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งขี่ม้าตรงเข้ามา ใช้เชือกทำเป็นวงแบบบ่วงบาศ คล้องตัวจัวมาไป จากนั้นก็เอาถุงขนาดใหญ่คลุมตัวเธอ เด็กๆเข้าใจภาษาที่พวกนั้นพูด เพราะฉะนั้นคงเป็นคนทิเบต ชายสองคนในกลุ่มนั้น คือพวกที่มาที่กระโจมหลายวันก่อน นีบอกซูเหวินว่า จัวมาดิ้นรนสู้สุดฤทธิ์ แม้จะถูกจับไปวางบนหลังม้าอีกตัวแล้วก็ตาม ซูเหวินนึกถึงอาการแปลกๆของปัด ในเช้าวันที่จัวมาถูกลักพาตัวไป เธอเห็นอะไรหรือ ซูเหวินพยายามถามปัดว่า เธอรู้ไหมว่าจัวมาอยู่ไหน ปัดสั่นศีรษะแล้วชี้ที่ปากของตัวเอง เธอไม่พูดอะไรเลย ซูเหวินไม่เข้าใจความหมายของเธอ วันต่อมา เกอลากับเกอเออขี่ม้าออกสำรวจรอบๆ เพื่อหาร่องรอยของจัวมากับคนที่ลักพาตัวเธอกลุ่มนั้น แต่ไม่เป็นผล ตกเย็นพวกเขากลับมาพร้อมกับความผิดหวัง เมื่อสบตาพวกเขา ซูเหวินก็รู้ว่าหมดหวังที่จะตามหาตัวจัวมา พวกเขาเห็นใจเธอที่ต้องอยู่ตามลำพัง โดยไม่อาจสื่อสารกับพวกเขาได้ ฤดูร้อนผ่านไป ฤดูใบไม้ร่วงย่างกลายเข้ามาแทน ซูเหวินตกอยู่ในช่วงที่มืดมิดที่สุดในชีวิต ตกกลางคืน เธอต้องร่ำไห้ เมื่อเห็นที่นอนข้างตัวว่างเปล่า นึกถึงความกล้าหาญและความฉลาดเฉลียวของจัวมา กลางวันเธอต้องทำงานทุกอย่าง โดยไม่มีจัวมาเป็นล่ามคอยแปลให้อีกต่อไป ภาษาทิเบตประโยคแปลกๆที่จัวมาเคยสอนเธอ คำง่ายๆ เช่น ใช่หรือไม่ใช่ ทำให้เธอสามารถทำงานที่เป็นกิจวัตรประจำวันได้ พ้นจากนั้น เธอก็จะตกอยู่ในโลกแห่งความเงียบ และไม่อาจหวังว่าจะได้เรียนคำใหม่ๆของภาษาทิเบตอีกต่อไป เพราะครอบครัวของเกอลาไม่ค่อยพูดคุยกันมากนัก และเวลาที่พวกเขาจะคุยกัน ก็แทบจะไม่ได้ยินเสียง เมื่อพูดภาษาทิเบตไม่ได้ เธอจะขอไปจากพวกเขา และเสี่ยงชีวิตบนที่ราบสูงแห่งนี้ตามลำพังได้อย่างไร ถึงแม้เธอจะมีรูปถ่ายของเคอจุน แต่ครอบครัวนี้ก็ไม่มีใครรู้จักสามีเธอ จัวมาห้ามเธอไม่ให้บอกพวกเขาว่ามีทหารจีนอยู่ในทิเบต เพราะพวกเขาคงไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมทหารจีนจึงมาที่นี่ รังแต่จะทำให้พวกเขาหวาดกลัวไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วเธอจะอธิบายให้พวกเขาเข้าใจความรักที่เธอมีต่อสามี จนยอมลำบากทุกอย่าง เพื่อออกตามหาเขาได้อย่างไร ความผิดหวังและความเจ็บปวด กัดกร่อนเธอ ดูราวกับว่า เธอเข้าใกล้เกือบถึงตัวเคอจุนแล้ว แต่แล้วเขาก็กลับหายตัวไป เธอรู้สึกราวติดอยู่ในกับดัก ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางหลุดออกมาได้ หลังจากที่จัวมาหายตัวไป ครอบครัวนี้ดูจะมีความหวาดกลัวเพิ่มขึ้น เสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของนีเงียบหายไป หุมซึ่งเคยซุกซน ก็ไม่ไปไหน เขาจะอยู่ใกล้ๆแม่ เมื่อถึงเวลาต้องย้ายไปทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์แห่งใหม่ เกอลาตัดสินใจที่ไกลออกไปเพื่อตั้งกระโจมที่พัก หากพวกเขาเห็นคนแต่ไกล เกอลาจะส่งสัญญาณให้ทุกคนหลบ เขาเคยจับตัวซูเหวินซ่อนไว้กลางฝูงแกะสองครั้ง เพื่อไม่ให้พวกที่เดินทางผ่านไปมาเห็นเธอ เขากลัวว่าเธออาจจะถูกลักพาตัวไปอีกคน พวกเขาอยู่กันราวกับจะหนีไปให้ไกลจากโลกมนุษย์ ซูเหวินเริ่มจดบันทึกประจำวัน เธอใช้หินสีเขียนประโยคสองประโยค บนหน้ากระดาษของหนังสือของเหลียงซือชิว หินสีมีรอยบุ๋มเล็กน้อย เพราะเวลาเขียนเธอต้องกดมันแรงๆ และต้องเขียนสั้นๆ เพื่อประหยัดกระดาษ การเขียนเป็นวิธีเดียวที่จะบันทึกความคิดของเธอ และทำให้เธอยังคงจดจำวิธีเขียนภาษาจีนได้ มันทำให้เธอเข้มแข็งและมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป เช้าวันหนึ่ง นีเป็นลม ขณะช่วยไซเออเปารีดนม ไซเออเปาร้องเรียกสามีให้มาช่วย เกอลาอุ้มนีกลับเข้าไปในกระโจม เกอลาแสดงท่าทางเป็นกังวล เขาบอกอะไรบางอย่างกับเกอเออ แล้วเกอเออก็รีบขี่ม้าออกไปทันที เกอลาพึมพำกับไซเออเปาสองสามคำ ไซเออเปารีบเดินไปติดเตาต้มน้ำ ซูเหวินใช้ความรู้ทิเบตเท่าที่มี อธิบายให้ไซเออเปารู้ว่า เธอเป็นเมินปา และเธอพอจะช่วยได้ แต่ไซเออเปาไม่สนใจ เธอทำตามวิธีของเธอ ทันใดนั้น หุมก็ส่งเสียงร้องขึ้นมา และชี้ไปที่นี สายตาทุกคู่มองตามเขา มีเลือดซึมออกมาจากชุดของนี เกอลาบอกให้ปัดพาหุมออกไป แล้วแสดงท่าทางให้ซูเหวินช่วยเขาถอดเสื้อผ้าของนีออก เมื่อถอดชุดออกก็เห็นเลือดเปื้อนเต็มไปหมด ซูเหวินเข้าใจทันทีถึงสาเหตุที่นีร้องไห้ทุกคืน เธอคงมีเลือดไหลอย่างนี้มานานแล้ว ซูเหวินจำที่จัวมาเคยบอกว่า การหาบน้ำทำให้ปวดหลังมาก พวกผู้หญิงจึงมีความชำนาญในการซักผ้าด้วยวิธีที่ประหยัดน้ำอย่างที่สุด และพวกเธอจะพยายามไม่ให้เสื้อผ้าเลอะเพราะรอบเดือน แต่อาการเลือดออกของนีไม่น่าเป็นเพราะรอบเดือน ไซเออเปาพยายามกลั้นน้ำตา และทำท่าทางให้ซูเหวินเข้าใจว่า พวกเขารู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร เกอลาเอาผ้าสักหลาดชุบน้ำร้อน บิดให้แห้ง แล้วพรมเหล้าบาเล่ลงไป คลี่ผ้าแล้วเดินไปที่พระพุทธรูปเพื่อสวดมนต์ จากนั้นก็เอาผ้าผืนนั้นห่อรอบเท้าของนี และพรมเหล้าบาเล่ลงบนหน้าผากของลูกสาว ริมฝีปากของนีขยับเล็กน้อยและปลือตาขึ้น เธอมองหน้าแม่ซึ่งกำลังแกว่งลูกตุ้มสวดมนต์ และสวดมนต์อยู่หน้าแท่นบูชา เกอลาเรียกไซเออเปา และจับมือลูกสาววางไว้ในมือภรรยา นียิ้มจางๆและหลับตาลง ซูเหวินก้มลงจับชีพจรนี มันเต้นอ่อนมาก เลือดยังไหลไม่หยุด เมื่อปราศจากอุปกรณ์แพทย์และยา ซูเหวินก็ไม่อาจจะช่วยเธอได้ เธอรู้สึกปวดร้าวด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจ ตลอดทั้งวัน ทุกคนในครอบครัวนั่งเฝ้าไข้เงียบๆข้างตัวนี แม้กระทั่งหุมที่หิวจัด ก็ดูดนิ้วมือตัวเองอย่างเงียบๆ ไซเออเปากับเกอลา คุกเข่าด้วยกันเบื้องหน้าพระพุทธรูป แกว่งลูกตุ้มสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาโดยไม่หยุด ใกล้ค่ำ เสียงฝีเท้าม้าที่ควบมา เป็นสัญญาณบอกว่าเกอเออกลับมาแล้ว เขามีถุงใบหนึ่งอยู่ในมือ ผู้ใหญ่ทั้งสามคนรีบเปิดออกดูอย่างรวดเร็ว พวกเขาผสมผงยากับน้ำ แล้วป้อนให้นีกิน ซูเหวินเฝ้าดูด้วยความสนใจ แต่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่าเขาให้อะไรเธอ สิบนาทีต่อมา ซูเหวินเห็นแก้มนีเปลี่ยนสีไป คืนนั้นไม่มีใครหลับได้เลย เกอลาทำท่าทางบอกซูเหวินที่ดูเหนื่อยอ่อนแรงให้ไปพักผ่อน เธอนอนฟังเสียงลูกตุ้มสวดมนต์จนกระทั่งเช้า พวกเขาไม่สามารถช่วยชีวิตนีที่แสนน่ารักและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาไว้ได้ วิญญาณของเธอจากไปไกลเกินไปเสียแล้ว หลังจากวันที่เธอหมดสติ เด็กสาวซึ่งอายุไม่ถึงสิบสี่ปีได้ตายจากไป ซูเหวินโศกเศร้าเสียใจไปกับครอบครัวของเกอลาและตัวเธอเอง ในบรรดาสมาชิกของครอบครัวนี้ นีเป็นคนที่เธอสนิทมากที่สุด อีกทั้งเป็นคนที่ทำให้เธอเพลิดเพลินมากที่สุด ยามนี้เธอสูญเสียทั้งจัวมาและนีในเวลาไล่เลี่ยกัน อนาคตของเธอดูจะหมดสิ้นไปพร้อมๆกับความหวังทั้งหมดของเธอด้วย ซูเหวินกลัวว่า ครอบครัวของเกอลาจะนำศพนีไปทำเวหาชาปนกิจ จัวมาเคยอธิบายว่าหลังจากที่พ่อเธอตาย ร่างของเขาถูกหั่นเป็นชิ้นๆ และทิ้งไว้บนแท่นบูชาบนภูเขาเพื่อเป็นอาหารแก่อีแร้ง เมื่อเห็นซูเหวินทำท่าทางสยดสยอง จัวมาก็อธิบายว่าเวหาชาปนกิจเป็นเพียงอีกธรรมเนียมหนึ่งของชนทิเบต ที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ หรือธรรมชาติกับมนุษย์ ไม่มีอะไรน่ารังเกียจ แม้ซูเหวินจะจำคำเรื่องที่จัวมาอธิบายได้ แต่เธอคงไม่สามารถทนเห็นร่างกายของนีต้องเป็นอาหารของอีแร้งได้ แต่เธอไม่ต้องทนดูภาพนั้น เพราะครอบครัวของนีนำศพเธอไปทำพิธีคงคาชาปนกิจ คือนำศพเธอไปลอยในทะเลสาบแทน ฤดูใบไม้ร่วงผ่านพ้นไป กลายเป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิ ซูเหวินไม่อาจรู้เลยว่า เวลาผ่านไปนานกี่เดือนกี่ปีแล้ว เธอติดตามครอบครัวนี้ไปตามทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ และหาของใช้จำเป็นตามที่ต่างๆ สำหรับซูเหวิน ภูเขาแต่ละลูก ทุ่งหญ้าแต่ละแห่ง ดูช่างเหมือนกันหมด แต่สำหรับพวกเขาไม่เป็นอย่างนั้น ดูเหมือนพวกเขาจะแยกแยะทุ่งหญ้าแต่ละแห่งได้ เธอเขียนบันทึกลงในสมุด เท่าที่จะเขียนได้ เขียนจดหมายถึงเคอจุน ที่เธอหวังว่าจะมอบให้เขาได้ในวันหนึ่ง เล่าเรื่องราวรายละเอียดการดำเนินชีวิตประจำวัน ถ้อยคำเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อช่องว่างในหนังสือเต็มหมดแล้ว เธอเริ่มเขียนแทรกตรงช่องว่างระหว่างบรรทัด ครั้นช่องว่างเต็มหมด เธอก็จะเขียนทับรอยที่มันจางไปแล้ว มีที่ว่างเพียงแห่งเดียวที่เธอไม่ได้เขียนมัน คือด้านในของปกหนังสือ เธอเก็บที่ตรงนี้ไว้ให้เคอจุน หากได้พบกันอีก ซูเหวินจะให้เขาเป็นคนเขียนบทส่งท้ายให้เธอ แต่ละหน้าเต็มไปด้วยถ้อยคำที่พรรณนาความเหงา ความรัก และความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอด หนังสือหนาขึ้นทุกวัน รูปของเคอจุนซีดเซียวกลายเป็นสีเหลือง ใบหน้าเขาดูมีรอยย่น เมื่อไม่มีทางจะจากไปได้ ซูเหวินจึงเลิกคิดถึงการหนี ร่างกายและจิตใจของเธอได้ปรับเข้ากับวิถีการดำรงชีวิตของคนทิเบตแล้ว เธอไม่รู้ถึงความต้องการของตัวเองอีกต่อไป เมื่อครอบครัวสวดมนต์ร่วมกัน เธอก็จะแกว่งลูกตุ้มสวดมนต์ร่วมสวดไปกับพวกเขาด้วย เธอจะต่อท้ายคำสวดด้วยคำพูดของหวังเหลียง แค่การมีชีวิตอยู่ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว ซูเหวินติดต่อกับโลกภายนอก นอกเหนือจากครอบครัวเกอลาด้วยวิธีเดียว คือเทศกาลเหวยซางที่จัดในฤดูใบไม้ร่วง พวกผู้ชายจากทั่วทุกภาคจะมารวมตัวเซ่นไหว้บรรพบุรุษกัน เนื่องจากผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีด้วย ซูเหวิน ไซเออเปา ปัด และหุม จะเฝ้ามองพิธีนี้จากทางด้านบนเขา ขณะที่มีผู้คนขี่ม้านับร้อยๆ ถือธงหลากสี วนอยู่ในพิธีกรรมรอบๆแท่นบูชา เกอลาจะซื้อเครื่องประดับใหม่ให้ไซเออเปา ถึงแม้เธอจะมีอยู่มากมายแล้ว ทีแรกซูเหวินไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัวที่ยากจนเช่นนี้ ถึงซื้อของฟุ่มเฟือยแทนการซื้อฝูงสัตว์ แต่พออยู่ไปนานเข้า เธอถึงรู้ว่า เครื่องประดับเหล่านี้ไม่ใช่เพื่ออวดความมั่งมี หากแต่เป็นวัตถุทางศาสนาที่พวกเขานับถือและศรัทธา เกอลา เกอเออ และโอม ไม่อาจไปร่วมงานเทศกาลหวยซางได้ทุกปี แต่ก็จะพยายามไปทุกครั้งที่มีโอกาส ครั้งแรกที่ซูเหวินเห็นพวกเขาขี่ม้าออกไป เธอรู้สึกหวาดวิตก เพราะเห็นปริมาณข้าวของที่พวกเขาบรรทุกไป แสดงว่าจะต้องจากไปหลายวัน